สวัสดีครับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับจะเป็นรายการใหม่ของช่อง Photo School Thailand นะครับขอตั้งชื่อว่า Creator Classroom แล้วกันเนาะจะเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับงานของ Creator ทั้งหมดนะครับใครอยากจะเป็น Creator นะครับอยากจะทำคอนเทนต์ประเภทวิดีโอของตัวเองอยากทำช่องตัวเองนะครับหรือว่าใครที่ทำงานประจำอยู่ และทำอยู่ในสายงานของ Content Creator ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นงานเขียนงานวิดีโอทุกอย่างจะอยู่ในรายการนี้ครับอันที่จริงแล้วไอเดียของการทำคอนเทนต์ที่สอนเกี่ยวกับการสร้างคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ประเภทเขียนนะครับเมื่อก่อนก็จะนิยมมากนะครับแต่ว่าจะเป็นคอนเทนต์วิดีโอที่นิยมในปัจจุบันเนี่ยไอเดียตัวนี้ที่จริงแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อน Photo School Thailand อีกนะเมื่อก่อนผมอยากทำสอนพวกเกี่ยวกับงานของ Content Creator มากนะครับแต่ว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ย 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยเรื่องของการทำคอนเทนต์เนี่ยยังไม่ได้แพร่หลายนะครับแล้วก็หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจผมก็เลยทำสอนมาเป็น Photo School Thailand ก่อนนะครับณวันนี้เรื่องของกล้องเนี่ยมันเข้ามามีบทบาทในสายงานของ Creator อย่างเต็มที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Creator สายวิดีโอในปัจจุบันเนี่ยก็มีทั้ง YouTube TikTok นะครับหรือว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียอื่นๆนะครับรวมไปถึงงานเขียนที่ไม่ได้มีการสอนอย่างแพร่หลายสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าผมอยากทำรายการใหม่เพิ่มนะครับที่จะสอนใน Photo School Thailand นะครับก็เลยทำรายการนี้ขึ้นมาแบบจริงจังครับเป้าหมายของการสอนนะครับในรายการนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคนนะครับที่เริ่มสนใจในการทำคอนเทนต์ช่องของตัวเองสนใจที่อยากจะมีโอกาสกับชีวิตมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำช่องแล้วก็มีคนมาจ้างงานนะครับหรือว่าในสายงานพวก creator ทั้งหลายเนี่ยเราอยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นเพื่อให้โอกาสในชีวิตเพิ่มมากขึ้นเนี่ยผมก็จะเอาประสบการณ์ตรงนี้ทั้งหมดนะครับที่จริงผมถนัดเรื่องนี้มากกว่าถ่ายรูปอีกนะผมจะมาสอนในช่องนี้ให้หมดเลยนะครับแล้วก็ให้คุณเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาตรงนี้หาโอกาสในชีวิตให้กับตัวเองได้มากขึ้นแล้วก็สามารถทำช่องของตัวเองได้ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำหรือว่าอยากทำช่องของตัวเองนะครับให้เป็นธุรกิจในอนาคตเนี่ยเนื้อหาในส่วนนี้ของรายการนี้จะช่วยคุณได้ครับงั้นผมขอเข้าเรื่องที่ตอนแรกของเรานะครับว่าการทำช่องของตัวเองนั้นมีข้อดีหรือว่าโอกาสอะไรบ้างนะครับในชีวิตเราซึ่งเป็นเหตุผลว่าเราควรจะทำช่องคอนเทนต์ของตัวเองได้แล้วครับก่อนจะมาเป็นผมทุกวันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าเมื่อก่อนผมก็เป็นแค่พนักงานประจำธรรมดาคนหนึ่งที่ทำงานวันต่อวันอ่ะแล้วก็หาเงินแบบเดือนชนเดือนนะครับผมก็มีความตั้งใจที่อยากจะทำในสิ่งที่ชอบมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปหรือว่าการทำคอนเทนต์แบบเล่าเรื่องไปเรื่อยๆนะครับผมก็คิดอยู่นานแล้วก็เริ่มทดลองนะครับในการที่จะผลิตคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับบล็อกก่อนเมื่อก่อนก็ลองเขียนลงพันทิปนะครับมีลองเขียนบ้างนะครับแล้วก็ขยับมาทำในสาย digital marketing แบบเต็มตัวนะครับผมก็เริ่มทำช่อง Photo School Thailand ขึ้นมานะครับตอนนั้นเนี่ยที่เริ่มทำเพราะว่าอยากจะเริ่มพัฒนาตัวเองก่อนอยากจะผลิตสื่อหรือว่าไอเดียต่างๆเนี่ยในความคิดตัวเองเนี่ยออกมาให้เป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมานะครับเพื่อให้รู้ว่าเอ้ยตัวเองทำได้หรือเปล่ามีคนสนใจไหมนะครับก็ทำไปโดยที่ไม่ได้คิดอะไรนะครับแต่ณวันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับว่าความก้าวหน้าในการทำงานนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของโอกาสในชีวิตการมีบ้านมีรถการมีงานที่ดีขึ้นเนี่ยมันเกิดจากช่องที่ผมทำด้วยนะครับทำให้คนรู้จักผมมากขึ้นทำให้ผมเนี่ยพัฒนาตัวเองได้เร็วขึ้นแล้วก็ได้ไอเดียใหม่ๆในการทำงานมากขึ้นเพราะเริ่มจากการทำช่องนะผมจะอธิบายเป็นประเด็นนะว่ามันให้โอกาสอะไรกับเราได้บ้างครับเหตุผลแรกเลยนะครับมันเพิ่มโอกาสในชีวิตได้มากขึ้นนะครับม มากๆเลยยิ่งเป็นยุคนี้ยิ่งมากครับโอกาสหลักๆในตัวเนี้ยมันจะมีอยู่ประมาณ 3 เรื่องด้วยกันนะครับที่ผมสรุปมาได้นะ1คือคนรู้จักเรามากขึ้นนะครับโอกาสที่มันได้เนี่ยคือคนรู้จักเราเยอะขึ้น จากเดิมเนี่ยที่เราทำงานอาจจะทำที่ออฟฟิศนะครับบางคนเป็นฟรีแลนซ์อยู่ในบ้านไม่ได้มีใครรู้จักเรานะครับเราไม่มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเลยนะครับส่วนใหญ่โอกาสเนี่ยมันมาจาก connection ของคนที่รู้จักเราด้วยนะครับการทำคอนเทนต์ของตัวเองเนี่ยมันทำให้คนเห็นตัวตนของเรานะครับทำให้คนรู้จักว่าเราเป็นใครนะครับถนัดเรื่องอะไรนะครับแล้วก็พอกลุ่มคนที่รู้จักช่องของเราหรือติดตามเราเยอะขึ้นเนี่ยโอกาสเหล่านี้มันจะเพิ่มสูงมากขึ้นนะครับบางทีเป็นเจ้าของธุรกิจมานะครับบางคนก็อาจจะเป็นพนักงานประจำด้วยกันที่เขาทำหน้าที่บางอย่างอยู่แล้วเขาก็มาจ้างงานเราก็มีเหมือนกันนะครับโอกาสมันต่างกันมากเลยเวลาที่คุณเริ่มทำช่องของตัวเองกับไม่ทำเนี่ยคนที่ทำเนี่ยมีโอกาสมากกว่าครับโอกาสยังไม่หมดแค่นั้นนะครับมันเป็นโอกาสในด้านของการทำธุรกิจเพิ่มขึ้นด้วยนะครับคือการทำคอนเทนต์เนี่ยแน่นอนมันเป็นแค่ช่องในการสื่อสารเรื่องราวบางอย่างออกไปนะครับแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่แค่นั้นครับเริ่มต้นเนี่ยตอนที่ผมทำ Photo School Thailand เนี่ยผมก็อยากทำช่องที่แบบสอนถ่ายรูปแบบง่ายๆให้เพื่อนดูนะครับแล้วก็ทำเก็บไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าเราชอบถ่ายอยู่แล้วเนี่ยเราก็เลยทำไว้นะครับแล้วก็เป็นผลงานเราด้วยเวลาที่เราทำงานประจำเนี่ยเราจะได้มีไอเดียไปเสนอว่าคอนเทนต์เนี้ยเราทำในช่องของเราเนี่ยมันเติบโตนะคุณไม่ลองเอาไปทำในบริษัทของเราหรอประมาณนี้นะครับแต่พอทำไปเนี่ยมีทั้งเจ้าของบริษัทติดต่อมามีทั้งเอเจนซี่นะครับติดต่องานมาโอกาสทางธุรกิจมันขยายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าผมทำต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะขยายเพิ่มขึ้นมากกว่านี้อีกถ้าคุณยังไม่มั่นใจนะครับคุณลองไปย้อนดูวิดีโอผมในตอนแรกๆก็ได้ครับผมไม่ได้พูดได้เก่งขนาดนี้แล้วก็ไม่ได้มีคนรู้จักเยอะขนาดนี้นะครับความมั่นใจผมยังไม่ขนาดนี้นะแต่ณปัจจุบันเนี่ยโอกาสทางธุรกิจมันเพิ่มขึ้นนะครับคนรู้จักมากขึ้นมันเกิดจากการทำคอนเทนต์ลงช่องตัวเองอย่างต่อเนื่องนี่แหละแล้วก็อีกโอกาสหนึ่งก็คือโอกาสในการพัฒนาความสามารถนะครับผมเกริ่นไปคร่าวๆแล้วเวลาที่เราทำงานประจำของเรานะครับผมขอเจาะเรื่องของคนทำงานประจำก่อนนะเราก็จะทำงานแบบวันต่อวันเดือนต่อเดือนถูกไหมเราทำงานรับเงินเดือนก็คือจบนะครับแต่หลายคนก็มีความฝันหรือมีเป้าหมายว่าเฮ้ยเราอยากจะทำอะไรบางอย่างที่เป็นของตัวเองบ้างแต่อาจจะไม่มีทุนอาจจะไม่กล้าทำไม่มั่นใจนะครับการลงทุนบางอย่างก็เป็นความเสี่ยงเยอะเราเริ่มจากการทำคอนเทนต์แบบง่ายๆก่อนนะครับพอเราทำลงช่องเนี่ยถ้าเริ่มมีคนติดตามเพิ่มมากขึ้นนะครับเราเริ่มรู้แนวทางของตัวเองรู้ความชอบของตัวเองมากขึ้นไอ้ตรงนี้แหละมันจะเป็นตัวขยายในเรื่องของความสามารถของเราแล้วก็ต่อยอดไปกับส่วนอื่นๆพร้อมๆกันด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องของโอกาสในข้อที่1ก็คือถ้าคุณทำช่องแล้วเนี่ยโอกาสในชีวิตมันเพิ่มขึ้นมากเลยครับข้อดีอย่างที่2นะครับในการทำคอนเทนต์ลงช่องของตัวเองนะครับคือเรื่องของความเข้าใจในตัวเองนะครับปกติแล้วเนี่ยผมไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรเท่าไหร่นะครับก็ถ่ายรูปไปเรื่อยๆหรือว่าทำงานไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้แบบลงลึกหรือว่าตั้งเป้าหมายยิ่งใหญ่อะไรนะครับก็คือทำงานไปเรื่อยๆนั่นแหละแต่พอเราเริ่มทำช่องแล้วเนี่ยทำไปสักพักคนเริ่มติดตามนะครับเราเริ่มแบบมีความรับผิดชอบกับคนดูแล้วก็เรามี ความพยายามที่จะทำเพิ่มมากขึ้นไอตอนช่วงที่เราเริ่มทำเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราเริ่มถามตัวเองแล้วเฮ้ยไอสิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราชอบไหมหรือว่าเราอยากพัฒนาในเชิงลึกหรือเปล่านะครับตอนนั้นก็ค่อยๆทำไปแล้วก็คิดไปนะครับในช่วงที่คิดเนี่ยอาจจะหนักหนาสาหัสหน่อยนะบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวเองว่าชอบหรือเปล่านะครับแต่พอทำไปเยอะๆเนี่ยเริ่มมีคนติดตามเยอะมีคนมาแลกเปลี่ยนเราเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้นเนี่ยเราเริ่มมองเห็นว่าเฮ้ยในชีวิตเราเนี่ยกับการถ่ายรูปกับกล้องอันนี้พูดถึงตัวอย่างของช่องผมนะผมเริ่มรู้สึกว่าตัวเองชอบแนวนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็พัฒนาเพิ่มมากขึ้นอันนี้มันทำให้เราเข้าใจตัวเองนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ทำแค่สิ่งเดียวนะมันอาจจะมีหลายอย่างในสายงานของตัวเองนะครับคุณจะเห็นภาพกว้างมากขึ้นเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มทำช่องเนี่ยมันไม่ได้ทำแค่คอนเทนต์อย่างเดียวนะครับคุณต้องวิเคราะห์หลายอย่างมากต้องมีการวางแผนเตรียมตัวนะครับมีการทำการบ้านมีการศึกษาเพิ่มอะไรพวกนี้สิ่งเหล่านี้มันทำให้คุณเริ่มที่จะตกผลึกกับชีวิตตัวเองว่าเฮ้ยเราชอบอะไรเราอยากจะพัฒนาตัวเองไปในด้านไหนนะครับมันจะเริ่มคุยกับตัวเองบ่อยเวลาที่คุณเริ่มทำคอนเทนต์ลงช่องนะครับคอนเทนต์ไหนที่คุณไม่ชอบเนี่ยคุณก็จะเริ่มรู้แล้วเฮ้ยแนวเนี้ยเราไม่ถนัดเลยแนวนี้เราไม่สนุกเลยนะครับเราอยากไปทำแนวนี้มากกว่าเราอยากเล่าเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะครับไอตอนที่เรารู้เรื่องพวกนี้แหละมันจะขยายความสามารถของเราแล้วก็มุมมองเราว่าโอเคเราเห็นเส้นทางที่เราจะไปแล้วนะครับแต่ถ้าคุณไม่ทำคอนเทนต์ลงช่องเลยหรือว่าไม่อยากจะพัฒนาอะไรส่วนนี้เลยเนี่ยคุณก็อาจจะสงสัยตัวเองเยอะนิดนึงนะครับว่าเราชอบอะไรกันแน่หรือว่าในชีวิตเราเราอยากมีเป้าหมายอะไรนะครับอาจจะยังไม่รู้ตรงนั้นแต่ถ้าคุณเริ่มทำนะครับคุณจะรู้เรื่องพวกนี้มากขึ้นครับข้อดีอย่างที่3นะครับถ้าคุณทำต่อเนื่องมากพอนะครับช่องของคุณจะเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็มูลค่ามันจะสูงขึ้นเรื่อยๆครับหลายคนอาจจะคิดไม่ถึงประเด็นนี้นะว่าช่องของเรามันเป็นสินทรัพย์ได้เหรอนะครับมันเป็นได้ครับเพราะว่าคอนเทนต์ที่เราผลิตลงไปนะครับในเรื่องที่เราชอบเนี่ยยกตัวอย่าง Photo School เนี่ยผมทำทั้งบน Facebook เนี่ยคนติดตามประมาณ 230,000 คนนะครับแล้วก็มีกลุ่มอยู่ประมาณ 35,000 คนนะครับแล้วก็มีบน YouTube เนี่ยอยู่ 71,000 คนนะครับยังไม่เยอะมากในตอนนี้นะแต่ว่าในตอนแรกเนี่ยมันแทบไม่มีมูลค่าเลยนะครับเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มแต่พอทำไปถึงระดับณตอนนี้นะครับตัวช่องเองเนี่ยมันมีมูลค่าในตัวมันเองนะแล้วก็เวลาไปคุยงานเนี่ยเรามีข้อตกลงหรือข้อต่อรองกับบริษัทหรือองค์กรต่างๆนะครับอย่างเช่นการทำคอนเทนต์รีวิวเนี่ยมีเรื่องของมูลค่าแน่นอนนะครับต่อ1วิดีโอหรือว่าจำนวนการมองเห็นหรือว่าคอนเทนต์ที่เราผลิตรวมไปถึง skill ที่เราพัฒนาเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันมีมูลค่าสูงขึ้นนะครับตัวเราเองก็มีมูลค่าสูงขึ้นเหมือนกันนอกจากช่องเนี่ยจะเป็นสินทรัพย์ได้แล้วนะครับมูลค่าในตัวเราหรือค่าตัวเราเนี่ยมันก็จะแบบเพิ่มตามความสามารถของเราถูกไหมการทำช่องเนี่ยมันให้เราได้ตรงนี้แหละครับมันสามารถจับต้องได้เมื่อคุณทำมันมากพอนะครับแล้วก็หาไอเดียในการผลิตคอนเทนต์หลายๆอย่างเพิ่มมากขึ้นครับอันนี้มันแล้วแต่นะผมไม่สามารถตอบได้นะครับว่าช่องที่คุณอยากจะทำเนี่ยมันเป็นช่องอะไรนะครับแต่ผมพอยกตัวอย่างได้ว่าสินทรัพย์หรือรายได้เนี่ยมันจะเพิ่มจากเรื่องอะไรบ้างยกตัวอย่างเช่นบางคนนะครับทำธุรกิจอาจจะเป็นธุรกิจขายสินค้าบางอย่างนะครับคุณทำช่องไปให้ความรู้ไปเนี่ยสักพักคุณขายสินค้าเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับหลายธุรกิจก็ทำแบบนี้นะครับหรือว่าจะเป็นการสอนนะครับบางคนเนี่ยสอนเรื่องขับรถถูกไหมก็ทำคลิปสอนขับรถหลังๆเขาก็เป็น โค้ชหรือว่าเป็นครูในการสอนขับรถได้เหมือนกันนะครับสามารถไปลงเรียนกับเขาได้นะครับอันนี้เป็นแค่เรื่องคร่าวๆนะที่จริงแล้วมันทำได้อีกเยอะนะครับสินทรัพย์พวกนี้มันเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณตัดสินใจที่จะทำคอนเทนต์ลงช่องตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับให้มันเติบโตจนสามารถที่จะเป็นสินทรัพย์อย่างหนึ่งได้ครับที่จริงแล้วเรื่องของข้อดีในการทำช่องของตัวเองเนี่ยมันมีหลายอย่างมากเลยนะครับสารพัดไปหมดเลยแต่ที่เลือกมา3ข้อนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะสมกับคนที่กำลังหาเป้าหมายของตัวเองหรือว่าอยากจะมีธุรกิจของตัวเองนะครับหรือว่าอยากจะได้โอกาสใหม่ๆในชีวิตเนี่ยไม่อยากทำแค่งานเดียวอะไรเงี้ยนะครับอยากได้อะไรที่มันเป็นของตัวเองบ้างการเริ่มกับคอนเทนต์ในช่องตัวเองเนี่ยมันเพิ่มโอกาสเหล่านี้ได้นะครับก็เลยเลือกมา3ข้อนี้นะครับถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์เนี่ยสามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ Photo School บน Facebook หรือว่า YouTube นะครับหรือว่าจะถามที่ Photo School Community ก็ได้ครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนของเรานะครับ Shutter B Thailand ที่เป็นผู้นำเข้าอุปกรณ์กล้องต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิลเตอร์ตู้กันชื้นนะครับขาตั้งกล้องแล้วก็แบตเตอรี่อุปกรณ์อื่นๆมากมายเลยนะครับที่เขาคอย support ช่องของเรานะครับให้เราทำคอนเทนต์ความรู้เหล่านี้ออกมานะครับถ้าใครอยากจะสนับสนุนคอนเทนต์เหล่านี้ให้มีต่อไปนะครับหรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องของเรานะครับก็สามารถที่จะสั่งซื้อของที่ Shutter B Thailand ก็ได้ครับสำหรับคอนเทนต์เกี่ยวกับการสอนในเรื่องของการเป็น creator แล้วก็การทำคอนเทนต์นะครับยังมีอีกเยอะนะครับสามารถติดตามผมได้ที่ Photo School Thailand ครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงจบครับและเดี๋ยวเรามีอะไรก็คุยกันได้ครับสวัสดีครับ